เอาล่ะผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับก็อยู่กับรายการ TheFly TV นะครับรายการที่เด็กที่เรียนไม่ดีก็ดูได้ เด็กเกรดตก แต่ไม่รู้ว่าผมจะเกรดตกด้วยหรือเปล่า <laughs> กูจะไม่หรอกมั้ง ก็ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับต้องก็อยู่ใน เกม GUN Blood นะครับ Blood ที่แปลว่าเลือด เลือดนั่นเอง ไม่ใช่เลือดนะน้ำ เลือดมันรอลิงนะครับไม่ใช่รอเรือ GUN Blood นะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือคาวบอยดวลปืน วันนี้เราจะมาเล่นให้ดูนะครับ นี่ก็คือเลือกตัวละครใช่ไหมเนี่ย ตัวละครเลือกดีๆทั้งนั้นเลย ประชด ประชดเข้าใจคำว่าประชดไหมนี่ก็ได้อะ ตั้งชื่อว่า name is neck ชื่อจะเพาะไปไหนวะ name โอ้อาจจะเย็น is necker เอา necker ก็ได้ครับ neck เอา necker โอเค necker continues มา นี่ครับก็คือเขาให้เนี่ยครับไป เอาลูกศรนะไปไว้ที่ตรงเนี้ยครับ คราวนี้มันก็จะนับถอยหลังแล้วเราก็ยิงยิงยิงใส่หัวใส่หัวมัน นี่ครับถ้าเราตายมันจะให้เริ่มใหม่ เอ้ยยิงใส่หัวโอ้โหโอ้โหโอ้โห คุณผู้ชมอาจจะดูไม่ทันนะครับ เอ้ยยิงไม่เคยโดนเลยยิงหัวนี่แทน <laughs> ต่างคนต่างยิงโดนเว้ย ไอ้นั่นปลาโดนหัว เอ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นไม่ดีมั้ง กะจังวะ ผมลืมปรับให้มันเยอะกว่านี้ โอ้โห เสียงจะดังเกินไปไหนนี่ นี่ก็คือให้ยิง ขวดนะที่อยู่บนหัวบนมือมันนั่นเองถ้าโดนมันก็จะไม่ได้สกอร์นะครับ ต้องเล็งดีๆครับตรงนี้อย่างสวยครับ คาวบอยยังต้องยกมือไหว้ ยิงเอา เห็นไหมครับมันจะแพ้แล้วเราก็เดี๋ยวผมไปปรับให้มันนี่ไฮเลย ปาบเขาให้เพย์เกม แนกเกอร์ใหม่ แนก เอ๊ะอะไรวะ แนกเกอร์ กดอะไรของครูวะ แนกเกอร์ โอเค มาเริ่มกันเลยเอ้ยเอ้ย ยัง ให้มัน เขียนว่าไฟล์ก่อนนะตรงข้างบนเนี่ยนะครับนี่ ให้มันเขียนคำว่าไฟล์ก่อนนะเราถึงจะยิงได้ อย่างพูดบทจบคำเลยมันยิงแล้ว เอ้ยยิงใส่ยิงใส่ โอ้ย18บวกฮะภาพ18บวก เด็กๆห้ามดูดูได้แต่ผู้ใหญ่ต้อง ดูด้วยนะครับอะไรละ ทักมาเนี่ยฮะ ไลน์เขามีไว้ทำอะไรทักกัน ปวดตับ ขี้เกียจยิงลูกกระสุนนะครับ นี่นะครับถ้าใครนะครับอยากเล่นเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ นะครับ ด้านล่างลิงก์ description description ยิงใส่หัวเอ้ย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 เอามันตายแล้วหรือเปล่าเอ้ยแล้วทำไมอันนี้ถึงอยู่ตรงนี้วะ งงแป๊บ ตรงนี้ผมจะไม่พูดอะไรนะครับว่าผมเทพแล้ว เทพแต่มึงตายไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย พูดไม่คันขาดคำมันมาให้อีกแล้วเอ้ยเจาะเอ้ยเจาะยิงใส่ยิง เป็นภาพที่ไม่น่ามองมาก จังหวะนี้เอาไว้เอาไว้เอาไว้ยิงยิงยิงใส่หัวยิงใส่หัวโอ้ยโอ้ยเกือบตายเลยกรู นี่ก็ให้ยิงขวดครับ จุ๊บแอ จุ๊บแอจุ๊บ ทนไม่ไหว ยิงใส่อก ดูคุณผู้ชมดูที่ตัวเหรอครับ เลือดป่านแต่ไทย เอ้ยเอ้ยใจเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาจะ อีก2ครั้งละกันนะครับ ไฟแล้วไฟแล้วยิง มันน่าดูนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บยิงอัดยิงอัดใคร อะไรใครมาทักวะ อ๋อ แม่ส่งอะไรมาไม่รู้ ปาบ ปาบ ปาบโอ้เต็มเฮดช็อตกระบาลเลย เต็มกระบาลเลย กระบาลแปลว่าอะไรกระบาลแปลว่าหัวกะโหลก เฮ้ย เด็กและสตรีมีครรภ์และมีไข่ห้ามดู <laughs> มันเกี่ยวอะไรกันวะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีห้ามดู และสตรีมีครรภ์ และก็สตรีมีไข่ ปัญญาอ่อนวะ โอ้ย อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่มันจะช็อตไปไหน ไม่มีไมค์ดีๆให้ซื้อแล้วไงวะ โอเค you go ยิงอัดยิงอัดยิงอัดเมื่อกี้กดอะไรไปแล้วเนี่ย จึ๊บโอ้เต็มหัว กูยิงคนไม่ได้กูยิงหัวมึงได้ไหมเนี่ย เฮดบาร์ you know ยิงเอ้ยเจ้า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  ด่านที่4แล้วเราต้องชนะให้ได้เราต้องชนะโอ้ ไม่ ไหนบอกว่าจะพอแค่นี้ไงวะ แต่นี่ผมยังไม่พอนะครับผมยังมันต่อจากมัน ยิงอัด ยิงอัด สุดท้าย ยิงใส่หัวโอ้โห โดนขาอีกอะไรวะ โอเครอบที่6ยิงอัดยิงอัดยิงอัดนี่เราต้องจะชนะมัน ผมเคยชนะไปครั้งหนึ่งแล้ว ไอ้บีมันจะส่งอะไรมาวะ ยิงอัดยิงอัดยิงอัดใครเอ้ยยิงอัดนกไม่ใช่ยิงเอ้า โดนด้วยไม่น่าเชื่อเลย ที่7แล้ว I go now I want to go now เด็กเท่ๆนี่คงจะเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวนี่คือให้ยิงมีดใช่ไหมเนี่ยยิงมีดให้ยิงมีด ยิงตรงอกยิงตรงขานี่คือรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม ฉันจะได้ไฟกับนายอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาละทุกคนเอายิงอัดยิงเย้ชนะโอ้โห Enter name แน็กเกอร์เขียนไปเลย แน็กเขียนไงว่าแน็ก เขียนที่ตัวเองไม่ถูก นี่ แน็กเกอร์ set score เลย ฮะออกมาไหนว่าแน็กเกอร์ไม่เห็นมีเลยทำไมเรากากจังวะเนี่ย โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม GUN BLOOD หรือคาวบอยดวลปืนกันนั่นเองนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกด ไลค์นะครับใครถูกใจให้กด Subscribe แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ของผมก็บอกไปเลยนะว่า โอเคครับก็อย่าลืมกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆของเพื่อนๆนะครับได้ดูด้วย ก็ ส่วนนี้ TheFly TV ขอจากลาเพียงนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้า ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คอยติดตามดูเอาเองก็ส่วนวันนี้ TheFly TV จากลาเพียงเท่านี้ See you good day บ๊ายบายครับ